ว่าว่าด้วยเรื่องคุณไสยพิฆาตศัตรูนะครับ คุณไสยพิฆาตศัตรูนี่ มันมีกี่แบบมีกี่อย่างนะวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเป็นวิทยาทานเด้อ มาเล่าให้ฟังเป็นวิทยาทานเป็นความรู้นะครับติดตัวไว้รู้ไว้ใช่ ใส่บาแบกหามเนาะ ทุกวันนี้นี่ มันมีหลากหลายคนเกลียดคนชังกันคน ทะเลาะกันในหลากหลายรูปแบบนะมันมีเยอะ คุณไสยพิฆาตศัตรูนี่มันมีอะไรบ้างนะส่วนมากก็ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเรื่องนี้เนาะ นะแต่ว่าผมจะมาเล่าให้ฟังว่า มันมีอะไรบ้างนะคร่าวๆเบื้องต้นมันมีอะไรบ้าง นะแต่ละอย่างมัน มี พิษสงยังไงนะครับมันมีมันมีพิษจังไดมันมีความเป็นอันตรายจังไดเนาะ ก็อย่างที่ อย่างที่คนเคย รู้จักกันทั่วไปเนาะ มันก็จะมีเกี่ยวกับบิดไส้นะครับเกี่ยวกับบิดไส้ นะ บิดไส้ศัตรูนะครับสูตรของที่พูดอยู่นี่ก็คือเป็นสูตรของผู้เฒ่าบ้านดอนเด้อ เป็นสูตรของปู่ย่าตายายของผมนี่แหละ นะครับก็คือเรียนรู้ไว้ผมก็ต้องเรียนรู้ไว้เพราะว่าเวลานั้นจะได้รักษา ถูก นะจะได้รักษาคนถูก นะครับจะได้รักษาถูกเรียน ถูกก็ต้องเรียนแก้เป็นเรื่องธรรมดาเรียนรักษาคนก็ต้องรู้จักว่า วิธีใส่คนน่ะเพิ่นใส่จังไดเพิ่นเฮ็ดจังไดอาการมันจะเป็นแบบใดนะครับมันจะได้รู้จักเนาะ คุณไสยพิฆาตศัตรูประเภทที่หนึ่ง ที่จะเล่าให้ฟังก็คือเกี่ยวกับการบิดไส้เนาะ เกี่ยวกับการบิดไส้นะครับ ครูบาอาจารย์ผมนี่เพิ่นก็สิเอา นะครับ ตำราผู้เฒ่าเก่าบ้านดอนนี่ก็จะ ระบุไว้ว่าเอา เอาไม้ทิ่มผีนี่ไม้แท่งผี ไม้แท่งผีไต่หงเด้ ไม้แท่งผีไต่หง อ่าไม้แท่งผีไต่หงคือจัง เอ่อครูบาอาจารย์ผมให้มาส่วนหนึ่งก็เป็น ไม้แท่งผีไต่หงคือกัน นะอันนั้นเป็น ศพพระผูกคอตายพุ่นนะอย่างนั้น นะเฮียนเอาการอยู่ นะครับเฮียนเอาการอยู่นะ ก็เอามาเขียนชื่อเนาะเอามาเขียนชื่อเนาะ เอามา เอามาเอามาเหลาเอามาเฮ็ดเป็นตอกนะครับทำเป็นตอก จากตอกจากสารเนี่ยเป็นเป็นแผ่นๆอย่างนี้สมมตินะอันนี้สมมติดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เขียนชื่อ เปิ๊บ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 ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของ ศัตรูคู่แค้นนะครับเฮ็ดสองเส้นเด้ สูตรผู้เฒ่าตำรับบ้านดอนเฮ็ดสองเส้นแต่บางตำราเนี่ยทำเจ็ดเส้นบางตำราก็ทำเส้นเดียวเนาะก็แล้วแต่ตำราใครตำรามัน นะครับแล้วก็เอามาประกบกัน นะ มาประกบกันนะบางสูตรนี่เอาใส่นิ้วโป้ง แล้วก็บิดเอ้ เอาใส่นิ้วโป้งแล้วก็บิดนะครับ มันก็จะมี เลเวลมีขนาดว่าให้มัน แบบสั่งสอนอ่า แบบสั่งสอนเจ็บป่วยเล็กน้อย เจ็บป่วยแรงขึ้นไปอีกแล้วก็ถึงกับ อ่าสวัสดีจากโลกไปนะครับนะ นี่ใส่นิ้วโป้งบิดสวดไปเนี่ยมันจะมีคาถา เสกก่อนคาถาบิดก็ต้องหากคาถาเสกก็ต้องหากนะของ ตำรับบ้านดอนผมเนี่ยนะครับอีกสูตรหนึ่งก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้อันนี้หรอกก็ นั่งทับเอานะครับ นั่งทับเอา แล้วก็บิดไป อย่างนี้ประมาณประมาณนี้นะครับนะบิดไส้นี่แค่ให้เจ็บให้ปวดอันนี้มันทำให้เจ็บไม่ปวดแต่ถ้ามันขาดนะ แต่ถ้ามันขาดเนี่ยอาจก็นั่นแหละสวัสดี จากโลกไปนะครับถ้ามันขาดมันก็จะ ขาดลักษณะนี้นี่ บิดจนขาด นะครับถ้าบิดจนขาด ก็ถึงขั้นสวัสดีโลกไป นะนี่บิดไส้มันมีหลายแบบ นะอีกสูตรหนึ่งนี่บิดชายพกนี่ บิดชายพกนี่บิดผ้าเข้ามาก็ได้นะครับ บิดผ้าเข้ามา บิดผ้าเข้ามา แต่ว่าอันนี้ต้องอยู่ระยะใกล้ๆจริงๆเด้ อยู่ระยะใกล้ๆศัตรูจริงๆ นะครับ คนโบราณมันจะเขาจะมีผ้าขาวม้าเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆศัตรูมันก็จะมีทิศทางที่นั่ง มีลักษณะ กลเม็ดเคล็ดลับวิธีที่ นั่งใกล้ๆนะครับก็ บิด อันนี้ ไม่ถึงขั้นเจ็บ ป่วยหรือว่าล้มนอนมอนเสือหรอกแค่หยอกๆมันก็สิเป็นปุ๊บ สะดุ้งนิดนึง นะครับสะดุ้งนิดนึง ถ้าบิดแรงก็จะเจ็บอยู่นี่ บิดไส้มันก็จะเป็นประมาณนี้อีกสูตรหนึ่งนี่ บังฟันนะครับบังฟันบิดไส้บังฟันนี่เป็นของคู่กันแท้ๆนะครับบิดไส้บังฟันนี่ สูตรของ ตำรับบ้านดอนเนี่ยสูตรของผมเนี่ยจะของผู้เฒ่าผู้เก่า ผู้เฒ่าผู้แก่ บ้านดอนเนี่ยเพื่อนก็สิทำเป็น กระทงหน้าวัวแบบนี้เนาะอันนี้สมมุติ เป็นตัวอย่างเด้อสมมุติให้เห็นภาพเฉยๆ นะครับก็จะมีหุ่นศัตรูวางไว้อย่างนี้ นี่วางไว้แบบนี้ ถ้า ฟันมุมกระทงนี่ก็จะเป็นแค่เจ็บเจ็บไข้ธรรมดา ฟันมุมกระทงแต่ถ้าฟันขาดชบเนี่ยกระทงแยกออกจากกันเนี่ยก็คือ สวัสดีลาจากโลกนะมันมันจะเป็นอย่างนั้น นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ อ่า เนี่ย ใช้กระบอก ใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับนี่ใช้กระบอกไม้ไผ่ อีกส่วนหนึ่งนี่ คุณไสยพิฆาตศัตรูอีกส่วนหนึ่งก็คือใช้กระบอกไม้ไผ่ นะทำเป็นหุ่นพนมมืออย่างนี้นี่ เหมือนเหมือนคน เหมือนคนตายนะถ้าเหมือนศพนี่ เออแล้วก็มัดตาสัง นี่สิล่ะนี่ มัดตาสัง นะ มัดตาสังมันจะมีหนามอยู่สี่ชนิด ที่จะใช้แทงเนี่ย มันจะมีหนามอยู่สี่ชนิดนี่เขาทำกันยังไงนี่สาธิตให้ดูเลย นะครับแต่มันก็จะมีคาถากำกับนะ คือเอาไปทำลอกเลียนแบบกันมั่วมันก็ไม่ไม่เกิดผลอยู่ดี ไม่เกิดผลแต่ว่าผมทำให้ดูเฉยๆนะครับอันนี้ นี่มันจะมีเสียบหัวเสียบปาก เสียบหัวใจ นะครับ แล้วก็เสียบ นี่ ของลับ นะเสียบเข้าไปให้มันเกือบมิดหุ่นนั่นแหละ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ยัดลง ยัดลงกระบอกไม้ไผ่ ยัดลงกระบอกไม้ไผ่ ยัดลงไปมันจะมี ดินอัดมันจะมี ว่านยาบางตัวอัดไว้ อัดไว้นะครับ อัดไว้ กระทุ้งกระทุ้งให้มันแน่นๆแล้วก็อัดไว้แล้วก็ไปยัดใส่คน นี่สูตรนี้ไม่ถึงตายแต่ทำให้ คนที่คิดร้ายกับเรานี่ แพ้ภัย นะแพ้ภัยมีอันเป็นไปแพ้ภัย นะ ให้มันแรง กระบอกไม้ไผ่เหมือนกันอีกสูตรหนึ่งนี่ ก็ทำเหมือนกันนี่แหละอีกวิธีหนึ่งก็ ไม่เอาไปยัดใส่โคนแล้วทีนี้ ไม่เอาไปยัดใส่โคนแต่จะเอาไปฝังไว้ที่ที่คนไม่อยู่ นะที่ที่คนไม่อยู่ ก็บางอย่างผมก็อาจจะเปิดเผยหมดไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะ เป็นการไปชี้โพงให้เขาลอกมันเกิดอันตรายได้นะครับเอาไปฝังในที่ที่คนไม่อยู่นะมีคาถา กำกับ ทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยมีคาถากำกับนะครับมีคาถากำกับเอาไป ฝังไว้ในที่ที่คนไม่อยู่ อันนี้นี่โอ้ทรมาน นะทรมานเหมือนกัน เจ็บป่วยป่วยยืนป่วยนาน นะครับป่วยยืนป่วยนานนี่อันตรายเหมือนกันสูตรนี้นะครับ นะคุณไสยพิฆาตศัตรูสูตรนี้ อันตราย เหมือนกันเอาไปฝังในที่ที่คนไม่อยู่ นะครับ สูตรใส่บั้งเนี่ย นะสูตรใส่บั้ง นะครับอีก ประเภทหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับ พวกเงี้ยงปลาดุกนะ พวกเงี้ยงปลาดุก นั่นแหละพวกเงี้ยงปลาดุก ถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับหุ่นเนาะ แบบหุ่นนี่ยิ่ง มีเยอะนะครับที่คน เห็นเขา นิยมทำกันอยู่แต่วิธีมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะ นะครับ แบบหุ่นนี่มันจะมีทั้งแบบให้ เอ่อ เป็นไข้เป็นหนาวเป็นปวดหัวตัวร้อนอย่างนี้ก็มีแต่บางสูตรนี่ไม่ได้ไม่ได้แทงหุ่นยากเลยแต่ว่าใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับมามัดใส่หุ่นเนี่ย มามัดใส่หุ่นมันจะมีหนามบางตัว หนามบางชนิด ที่ให้คุณทางคุณไสยเนี่ย มีอยู่นะครับแล้วก็เอามามัดใส่ นะมันก็จะมีคาถาสวด อม สะอักคู่จักแตกอมพระไพ่หน้าไล่คู่กร่อง อ่าเขาว่าไปนะครับเนี่ย มัดใส่หุ่น นะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่มัดน้ำมัดอะไรใส่อันนี้ทำให้เจ็บไข้ปวดหัวตัวร้อน นะครับ เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน นะ หลายแบบนะพวก คุณไสยพิฆาตศัตรูเนี่ย อีกสูตรหนึ่งก็ เหมือน เอ่อทำให้เป็นบ้านะเหมือนทำให้เป็นบ้าเสียสติ ไปทั่วไปทีบเลยเป็นไปทั่วไปทีบแล้วบางทีนะ ให้เสียสติไปสมมุติว่าอันนี้เป็นปลาเนาะ นี่ อันนี้เป็นปลา บ่แม่นแต่ปลาคอกั้งนี่สิเฮ็ดอีหลีนี่จริงๆมันมีปลาชนิดอื่นก็ทำได้นะ แต่ว่าคือสิบ่แม่นปลาตะเพียนดอก <laughs> คือสิบ่แม่นปลาตะเพียนดอกนะครับ อ่าสมมติว่าอันนี้เป็นปลา นะมันบางตำรามันก็บอก บางตำรามันก็มันก็บอกผมก็บอกบ่ได้นะเนาะมันก็บอกกันบ่ได้ล่ะเดี๋ยวเอาไปเฮ็ดกันไปทั่วไปทีบนะครับ นี่ มันจะมีใส่หางปลา นะครับใส่หางปลา แล้วก็ใส่ ใส่หางปลาแล้วก็ใส่รูทวารปลาเนี่ย นะครับมันจะมีเขียนชื่อเขียนอักขระแค่ไม่กี่ตัวหรอกตามตำราที่ระบุไว้นะ นะครับ ยัดใส่ ผูกใส่หางปลาเนี่ยสมมติว่านี่เป็นชื่อนี่นะครับ อ่าอันนี้คนรู้จักกันเยอะอยู่สูตรนี้ ใส่หางปลา แล้วก็ใส่ทวารปลา แล้วก็ใส่ปากปลา นี่ เอาขังใส่ หม้อหนึ่ง นะครับใส่หม้อนึ่ง หม้อนึ่งข้าวนี่นะใส่ก้นหม้อหนึ่งนี่ ใส่หม้อนึ่งข้าวขังไว้นี่สูตรนี้นี่ทำให้เป็นเพ้อ เป็นเพ้อเป็นบ้าเป็นอะไรนะครับ นะอีกสูตรหนึ่งเนี่ย เขาจะใส่ ดินทรายใส่ลูกลัง ใส่ดินทรายใส่ลูกลังผสมครับ วัตถุบางอย่างนะครับแล้วก็เสก เอาไป ไป โปรย เอาไปว่านใส่บ้านศัตรูอันนี้ก็เฮ็ดให้ชิบหายคือกัน นะครับเฮ็ดให้ชิบหายคือกัน ต้องระวังนะครับระวังเวลาเครียดเวลาแค้นให้ผู้ใดนี่ระวังมันมีวิธีเฮ็ดหลายเด้ นะเฮ็ดเรื่องพวกนี้นี่เฮ็ดง่าย เฮ็ดง่ายกว่าเฮ็ดให้ฮักกัน หอมกันผู้เด้ เรื่องพวกนี้ เพราะว่าหยังเพราะว่าเรื่องโกรธเรื่องแค้นเนี่ยมันแค้นเร็ว คนเฮาซุมื้อนี้นะครับ อีกสูตรหนึ่งเนาะ อีกสูตรหนึ่งก็ อ่า ทำหุ่นเหมือนกันอีกสูตรหนึ่งนี่ ทำหุ่น นะครับแต่ว่าไม่แทงหุ่นเด้ บ่แทงหุ่นไม่ใส่น้ำไม่ใส่อะไร นะครับไม่แทงหุ่นแต่ว่า อาศัยวัตถุทางธรรมชาตินี่ มาผูกติดไว้กับหุ่น อ่ามาผูกติดไว้กับหุ่น นะครับมาผูกติดไว้กับหุ่นสูตรนี้เนี่ยทำให้ เจ็บป่วยเหมือนกันเป็นไข้เป็นหนาวเป็นไข้ออดออดแอดแอดไข้ไม่หายไข้ไม่ สวงบ่เศร้าจังซี่นะ นะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งนี่ ก็ คุณไสยบาดแตกก็ก็ใช่นะอันนั้นนะก็ใช่บาดแตกเนี่ยก็ทำให้เป็น เป็นบ้าเสียสติได้นะครับเป็นบ้าเสียสติได้แล้วก็ถึงตายได้เหมือนกัน คุณไสยบาดแตกนะพวกใบ บะเขือบ้าพวกนี้ ก็แม่นหลาย พวกเงี้ยงปลาดุกอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนี่ สมมติว่าอันนี้เป็นปลาดุกนะ มันจะมีคาถา สวดเงี้ยงปลาดุก นะครับเงี้ยงปลาดุก สวด จับปลาดุกได้มาเนี่ย มันจะมีวิธีอีกว่ามันปลาดุกมันก็ไม่ใช่ปลาดุกตลาดทั่วไปนั่นแหละครับไม่ใช่ปลาดุกตลาดทั่วไปนะมันจะมีว่าปลาดุกชนิดไหนที่เอามาทำคุณไสยพิฆาตศัตรูได้เนี่ยมันจะมีบอกเลย นะคนเฒ่าคนแก่ตำรับบ้านดอนผมจะบอกเลยว่า อ๋อปลาดุกลักษณะแบบนี้นี่เอามาทำได้ นะครับจับหัวปลาดุกมามันจะมีคาถาสวด เสกเงี้ยงเนี่ย เสกเสร็จปุ๊บก็หักเงี้ยงออกนะครับ อันนี้เอามาแทงหุ่นก็ได้ เอามาเสียบรอยศัตรูอย่างนี้ก็ได้ นะโอ้มันเยอะอยู่ไล่มาก็ ถ้าจะบอกว่าเยอะไหมเยอะแต่ต้องรู้ไว้นะครับ ต้องรู้ไว้แล้วเพราะว่าเวลา ลูกศิษย์มาเนี่ยจะได้รักษาถูกได้ นะครับเลี่ยนผูกต้องเลี่ยนแก้เลี่ยนแก้ก็ต้องเลี่ยนผูกยุ่งสั่นแหละนะครับมันมันก็จะวนอยู่อย่างนั้น นะถามว่า มันอันตรายไหมเรื่องพวกนี้เนี่ย มันก็ ดำไม่ดำเนี่ยมันอยู่กับ ผู้ถือ อยู่กับคนที่เอาไปใช้เนี่ยก็เหมือนกรรไกรอย่างนี้แหละเหมือนกรรไกรเนี่ย ถ้าวางไว้เฉยๆนี่มันจะไม่น่ากลัวได้ยังไงกรรไกร แต่ถ้าไปเปลี่ยนบทบาทของกรรไกรนี่ เอาไปแทงคอคนเอาไปทำร้ายคนนี่กรรไกรนี่จะดูน่ากลัวทันที นะครับไสยศาสตร์ก็เหมือนกันถ้าเราไป เติมแต่งบทบาทมันเข้าไป มันก็น่ากลัว มันอยู่เฉยๆหน่อยมันไม่น่ากลัวหรอกครับ นะมันไม่น่ากลัวหรอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณไสยทุกประเภทเนี่ยทุกอย่างเนี่ย นะ ไม่ค่อยทำอะไรผู้มีศีลมีธรรมได้หรอก นะ ผู้อยู่ในศีลกินในธรรมเนี่ย เฮ็ดเขายากอยู่ เรื่องแบบนี้ บอกเลย นะครับ ผู้ใดมีศีลมีธรรม ใครมี อยู่ในศีลกินในธรรม เป็นคนหูผู้ดีเป็นคนดีคนดีนั่นแหละไปเป็นคนดีคนหนึ่งเนี่ย เป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของครูบาอาจารย์เป็นคนดีของ สังคมของวัดว่าศาสนาเนี่ย ไม่ค่อยได้กินเขาหรอกเรื่องแบบนี้ แต่คน สำมะเลเทเมาคน คนบ่มีบุญคุ้มครองนั่นแหละไประวังให้ดีนะครับระวังให้ดี ถูกง่าย เรื่องแบบนี้นี่ทำง่ายด้วยทำง่ายกว่าให้คนรักกันอีกเรื่องแบบนี้นี่ นะครับทำง่ายเพราะฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท นะอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท แม่นเบิดนั่นแหละครับทั้งปล่อยตะปูทั้งทอบหนังบังฟันพวกนี้ มันมีหลายแบบผมบอกเลย แต่อีกสูตรหนึ่งที่ร้ายมากเลยร้ายผมว่าโอ้ ขนาดผมดูตำราแล้วเนาะ ร้าย สูตรที่ใช้ พิษ ของสัตว์ ต่างๆเนี่ยโอ้อันนี้เนี่ยร้ายนะครับร้าย อันนี้ถึง ทำสูตรนี้เนี่ยมันถึงขั้นแบบ ให้จากโลกนี้ไปเลย รุ่นนั้นนี่โอ้ยร้ายเหมือนกันนะครับร้ายร้ายร้าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมบอกเลยครับว่าอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท บอกเลยเรื่องแบบนี้ ถึงจะอยู่ในยุคที่เจริญแล้วเป็นปัญญาชนหลายคนหลายหมู่บ้านหลายสถานที่แล้วก็ตาม นะแต่เรื่องพวกนี้ยังเยอะ ผมในมุมมองผมนะครับ ยังเยอะเยอะกว่า จะบอกว่าเยอะกว่ายุคโบราณไหมก็บอกไม่ถูกเนาะเพราะว่าผม บ่ทันเฒ่านะเกิดบ่ทันดน นะครับแต่ในมุมมองผมเนี่ยผมว่ามันเยอะขึ้น เยอะเพราะอะไรเพราะเพราะ คนศึกษาเรื่องพวกนี้นี่เยอะมากเลยนะทุกวันนี้เนี่ย แต่จะทำได้ไหมนี่ว่าอีกทีนึงจริงๆมันมีเยอะรายละเอียดเกี่ยวกับคุณไสยพิฆาตศัตรูนี่ ถ้าจะให้สาธิต แต่ละขั้นแต่ละสูตรแต่ละวิธีการนี่ มันคงจะ ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับใช้เวลานานพอสมควรเพราะฉะนั้นฝากไว้ว่า จงใช้ชีวิต ด้วยความไม่ประมาท ผมบอกเลยอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท เรื่องพวกนี้ไม่โดนกับใคร ไม่ถูกกับใครไม่รู้นะ ไม่โดนกับใครไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาท สิ่งที่มองไม่เห็นก็ ไม่ใช่ว่ามันอาจจะไม่มี นะ มันอาจจะมี มันอาจจะอยู่รอบตัวเรานะครับเรื่องพวกนี้นี่คนที่เขาทำเป็นบางคนเขา อาจจะไม่พูดนะคนที่อยู่รอบข้างคนที่เขาโกรธเขาเกลียดคุณน่ะ เขาอาจจะหาวิธีที่เอาชนะแบบ ไม่ลำบาก แล้วก็ไม่ ให้คนอื่นรู้ก็มี เพราะฉะนั้นระวังครับ ผมอยู่ในวงการนี้เนี่ยมา อยู่แบบเงียบๆอยู่แบบเมาะๆแม่ๆเจ้าของเนี่ย หลายปีอยู่ บางคนผมแทบจะไม่อยากเชื่อหรอกว่าเขาเชื่อเรื่องแบบนี้ บางคนมีการศึกษามีหน้าที่การงาน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตก็มีนะครับระวังนะครับ นะนะครับนั่นแหละมันก็ มันก็มีหลายอย่างนะครับมันก็มีหลายแบบ นะ อีกบางสูตรเนี่ยจะใช้ ไม้ ฟ้าผ่า นะครับไม้ฟ้าผ่า มา ใช้ร่วมด้วยกับหุ่นหุ่นขี้ผึ้งของของศัตรูนี่ ไม่ได้เอาไปฝังไว้ที่บ้าน ไม่ได้เอาไปฝังไว้ที่แบบ ที่บ้านที่อะไรนะ อ่าแต่อีกสูตรหนึ่งนี่จะเอาไปฝังที่ ที่นาหรือว่าที่ที่นาที่ไร่ของเขาเนี่ย นะครับอันนี้ก็สูตรนี้ก็ทำให้ อ่าสวัสดีจากโลกได้เจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีหลายแบบต้องระวังนะ ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยคือเล่าให้ฟังเป็นวิทยาทานนะครับแต่ว่า เรื่องพวกนี้เนี่ย ที่ผม เชื่อแล้วก็มั่นใจว่า เรื่องพวกนี้นี่ไม่ได้กินครับคนที่เขา มีมีศีลมีธรรมนะอยู่ในศีลกินในธรรม นะเป็นคนดีผู้หนึ่งนี่ เรื่องแบบนี้เรื่องพวกนี้นี่ ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากนะฮะแต่ต้องเป็นคนดีจริงๆเด้เป็นคนดีอีหลีแต่ถ้าเป็นคนสัมมาเลเทเมา กินเหล้าเมายา อะมวนไปมือๆกุบทีบกุบเมฆไปนั่นระวังให้ดีโลด คนหนึ่งสั่น นะครับระวังให้ดี นะ เพราะว่าคุณไสยพิฆาตศัตรูบางประเภทนี่ ไม่ต้องมีความแค้นต่อกันก็ยังทำกันได้เลย นะครับ ต้องต้องระวังแท้ๆต้องระวังแท้ๆ นะแต่ถ้ามั่นใจว่าเจ้าของเป็นคนดีอยู่นะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกครับ นะคุณไสยกี่ภาษาก็ทำไม่ได้ นะครับต้องระวังแต่ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือ เป็นวิทยาทานนะเป็นวิทยาทานจะได้ รู้ไว้นะครับจะได้รู้ไว้ผมอยู่จริงๆอีลีเนี่ยผมอยู่วงการนี้มา อยู่วงการนี้แบบมอๆแม่ๆเจ้าของนี่ มาโดนหลายปีนะคนบางคนเนี่ยแทบไม่อยากเชื่อหรอกว่าเขาเชื่อเรื่องแบบนี้ ว่าเขาชอบเรื่องแบบนี้เนี่ยแทบไม่อยากเชื่อ นะครับ ชอบไม่ชอบไม่รู้ล่ะแต่เขาเชื่อ นะแต่เขาเชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจต้องระวังนะครับต้องระวัง นะ พวก คุณไสยประเภทคุณไสยพิฆาตศัตรูประเภททำง่ายเนี่ยก็มีทำยากก็มี นะมันก็จะต่างกันไป บิดไส้บังฟัน อ่า คุณไสยบาดแตกอันนี้พวกนี้เนี่ยมีหมดนั่นแหละ แต่ทุกอย่างมันมีทางแก้หมดนั่นแหละนะครับมีทางแก้หมด นะมีทางแก้หมดอันนี้มาเล่าให้ฟังเป็น เป็นวิทยาทาน เป็นความรู้ที่โตไว้ แล้วก็อย่าใช้ชีวิตโดยความประมาท นะ คุณไสยประเภทพิฆาตศัตรูศัตรูแบบคนทั่วไป นะศัตรูที่เป็นหมอวิชาอีกเด้ก็มีอีก โอ้มันรุนแรงอยู่ครับเรื่องพวกนี้ มันมีหลายแบบ ทั้งแบบพิฆาต คนทั่วไป และคนสำหรับเป็น อ่า เป็นหมอวิชาเหมือนกันอีกนี่อันนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็มี นะพวก เรียกเจตพูดมาฆ่าอะไรพวกนี้ เรียกจิตเรียกใจมา สั่งสอนนะมาเขาหุ่น ตีให้ตีสั่งสอนนะ โอ้มันมีหลายแบบมันมีหลายแบบอันนี้ผมมาเล่าให้ฟังคร่าวๆเฉยๆ เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับต้องระวัง นะมันมีถึงขั้นประเภทที่ว่า ละลายแบบเทวดาในบ้าน ละลายของรักษากันอย่างนี้เนี่ย มี นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ คนอยู่ในศีลกินในธรรมอีดีนี่มันเห็นบ่ได้อีดีนะผมเคยเจอเคสหนึ่งไงเคยเจอเคสหนึ่งลูกศิษย์เขา ลูกศิษย์ผมนี่ ญาติเขาถูกนะครับญาติเขาถูกแต่ลูกศิษย์ผมนะเขา ไม่โดนนะเขาไม่ได้มี คาถาอาคมอะไรเด้แต่ ผมยกย่องเขาเลยเขาเป็นคนดีคนหนึ่งอะนะหูจักกันมาโดนเป็นคนดีคนหนึ่งเป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรมอีหลี อะนะเขาหวังจะให้เพิ่นนี่ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเด้ หวังให้ไอ้คนคนนี้นี่ ถึงลาจากโลกไปแต่มันก็ไม่เป็นไร นะแต่มันก็สัมผัสได้ตลอด ฝันเกี่ยวบ้าง เห็นแบบว่าแวบๆบ้างนะแต่ว่าญาติพี่น้องที่โดนนี่โอ้ ปางตาย เกือบเป็นปัวเอากันบ่ท่านผู้ตัว นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเด้อ ระวังการมั่นใจว่าเจ้าของเป็นคนดีอยู่นะ ไม่ต้องไปกลัวครับ เรื่องแบบนี้ไม่ต้องไปกลัว นะแต่ คนมักเล่นมักม่วนมักกินสัมมาเลเทเมานั่นระวังไว้ให้ดีอันเนี้ยเอ้ย เอาโอเค